เป็นไงบ้างคะพี่ชอ
ค่ะ
ปรากฏว่าหลังจากนั้นนะคะ
ดีค่ะ
มาให้กำลังใจ
น้ำดีขึ้นไม่มีกลิ่นเหม็น
ยังไม่มีอะไรเคลื่อนไหวเลยค่ะทุกอย่างก็ยัง
หนึ่งไม่มีกลิ่นเหม็น น้ำใสแล้วก็มีต้นไม้
ไม่ได้มี
ที่แปลกๆใหม่ๆขึ้นมาแต่ว่าเมื่อน้ำดีสิ่งมีชีวิตทั้งหลายเนี่ยมันก็จะเกิดขึ้น
อะไรต่อไปจากนั้นในส่วนของตัวพี่นะคะก็ยังไม่ได้มีการแจ้งอะไรหรือได้ทราบอะไรต่อค่ะ
นี่ค่ะประเทศมาเลเซียเขาจะนำเรา
ไม่ หรืออะไรยังไงบ้าง
น่าเจ็บใจเข้าไปดูมา
ก็จากวันนั้นที่ได้เข้าไปพบท่านประธานนะคะแล้วก็ได้เรียนท่านถึงปัญหาที่เกิดขึ้นแล้วก็เดี๋ยวคงเป็นเรื่องของทาง
แท้ๆนะคะ แล้วเดี๋ยวนี้เขากำลังจะไปสอนที่ประเทศเวียดนาม อันนี้สิ่งหนึ่งอยากให้เห็นคือ
กสทช.
น้ำที่เน่าเนี่ยจะมียุงเยอะมาก
ที่คงจะ ต้องประชุมตกลงกันต่อว่าจะยังไงต่อ
นะอันนี้เป็นชุมชนแออัดที่อยู่ตามกรุงเทพเนี่ยค่ะ
ค่ะแล้วจะได้รู้ผลหรือทราบผลประมาณ
มียุงลาย
ไม่
เมื่อไหร่ยังไง
มากเป็นลำดับสี่ของกรุงเทพมหานคร
แน่ใจเลยคงถามพี่ไม่ได้ดิ ถามพี่ไม่ได้
เราไปสอนแล้วก็พอเทจุลินทรีย์ลงไป
วางแผนไว้ยังไงบ้างไหมคะ
นี่ค่ะ ดักแด้ยุงเนี่ย
ก็ในจริงๆแล้วไม่เป็นไรค่ะเพราะว่าตรงพี่ฉอดเอง
เพื่อ ขยะก็ลอยขึ้นมาเพราะจุลินทรีย์นั้นเนี่ยจะไปกินตะกอนขยะ
โดยส่วนของ Green Wave เนี่ยพี่เชื่อว่า ถึงวันนี้แล้วความเป็น Green Wave มันแข็งแรงมากนะคะไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหน
แล้วก็นี่ค่ะยุง คนที่อยู่ในน้ำท่วมนะคะเวลานี้คนกรุงเทพบอ
พี่เชื่อว่าคนฟัง Green Wave ก็ยังคงอยู่กับเราตลอด
กว่า ยุงเยอะมากแล้วยุงตัวใหญ่กัดเจ็บขึ้นด้วยเพราะนี่ยุงที่อยู่ในน้ำ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ไม่ค่อยได้กังวลในเรื่องการวางแผนต่อไปแต่ว่าแค่อยากทราบว่าณวันนี้เราต้องทำไงต่อไปมากกว่า
แต่ยุงเนี่ยเมื่อเจอจุลินทรีย์ จุลินทรีย์เนี่ยทำให้ยุงมันช็อก
แล้วพอมันมีข่าวมาว่ากรีนเวฟจะถูก
น็อกตายแต่ไม่ได้หมายความว่ามัน
ขังอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะมีผลต่อ
จุลินทรีย์เป็นอันตรายนะคะเพราะวงจรของยุงนั้นเนี่ยเขาจะ
เรื่องลูกค้าหรือเรื่องอะไรต่างๆ
ก็มีค่ะแน่นอนเพราะว่าอย่างที่บอกว่า
อยู่ในน้ำเสีย พอน้ำดีเขาก็ไม่อยู่ไม่ได้
มันผิดพลาดขั้นตอนถูกไหมคะมันไม่ได้
นะคะ แล้วมันก็ไม่มียุงลายเลยมันตัดวงจ
สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ได้เกิดตามกระบวนการของขั้นตอนที่ถูกต้อง
รไข่ของยุง
เพราะฉะนั้นอยู่ๆวันหนึ่งพี่เซ็นสัญญากับลูกค้าไปตั้งเยอะตั้งแยะอย่างเงี้ยแล้วลูกค้าเขาไปอ่านหนังสือพิมพ์เจอแล้วบอกว่าอ้าวอยู่หมดสัญญาไปแล้วไปเซ็นสัญญาได้ยังไงเนี่ย
อีกแห่งหนึ่งที่อยากให้ดูคืออ่างเก็บน้ำแม่มานนะคะ อ่างเก็บน้ำแม่มานอันนี้คือสภาพของน้ำที่ดีขึ้น
ในแน่นอนความเชื่อถืออันนึงประเด็นสำคัญนะคะที่
ที่นี่เป็นอ่างเก็บน้ำแม่มานที่มีปริมาณน้ำ
พี่ฉอดเองทำงานมาก็ระมัดระวังในเรื่องนี้มาตลอดชีวิตเนี่ยนะคะความเชื่อถือความเสียหายก็เกิดขึ้นแน่
18,000 ล้านลิตร เกิดอุทกภัยอย่างนี้เหมือนกัน
อย่างเมื่อวานนี้ก็เพิ่งมี
สู้ไม่อยู่ นะคะเดือนกว่านี่ทำให้กู้ได้กู้ผ่านน้ำเน่า
นัดลูกค้า ประมาณ เกือบ100 คนมาทานข้าวแล้วก็คุยให้ลูกค้าได้ทราบอะไรเงี้ยค่ะว่ามันเป็นยังไงอะไรก็
ถ้าออกซิเจนไม่มี ชาวนาก็เดือดร้อน
ต้องแก้ไขไปค่ะอันนี้เป็นอันหนึ่งที่
ก็มาไปช่วยเราฉีดจุลินทรีย์ลงไป
เราเป็นเอกชนนะคะเราเป็นภาคธุรกิจแต่ยังไงก็ตามแต่นั้นเนี่ยเราก็ไม่ได้ทำอะไรผิดพลาดเสียหายเพราะฉะนั้นเนี่ย
ทั้งหมด 500,000 ลิตร อาทิตย์ละ 100,000 อ่างเก็บน้ำอันนี้ไม่มีใครทำได้ คือ
ก็ต้องเข้าใจแล้วก็เห็นใจด้วยว่าเวลามันมีผลแบบนี้ค่ะในเชิงธุรกิจมันก็เป็นผลเชิงธุรกิจที่มันต้องแก้ไข
กรมทรัพย์กรมชลเขาก็แก้ไขไม่ได้ ก็มาเป็นอีกครั้ง รักสังคมจะแย่นะคะ ก็เพราะจุลินทรีย์ที่ท่านพลเอกพิเช
ค่ะ
มีผลกระทบเยอะไหม
ษแนะนำ ค่าออกซิเจนในน้ำ 0.59
มันยังไม่ได้ถึงขั้นกับออกมาว่าเป็นตัวเลขหรืออะไรแต่ว่าความลังเลในการทำงานร่วมกันจะเกิดขึ้นเพราะว่า
ถ้าศูนย์นี่สิ่งมีชีวิตอยู่ไม่ได้แล้วนะคะปลาเปตายหมดแล้ว นี่ค่ะเราฉีดจุลินทรีย์ครั้งแรก
ณตอนนี้พี่กำลังจะต้องทำงานของปีหน้าแล้วนะคะมันต้องขายงานของปีหน้าแล้วมันก็เลย
100,000 ลิตร แล้วก็ทิ้ง EM1 ไปในน้ำ
ลูกค้าก็จะงงๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็คงเป็นปัญหาที่ยังไม่ได้ถึงขั้นว่าแบบลูกค้าถอนหรืออะไรถึงขั้นนั้นแต่ว่า
20,000 ลูก 20,000 ลูกเนื่องจากว่ามันมีประตูระบายน้ำเนี่ย มันปิดก็ไม่สามารถระบายน้ำให้ชาวนาได้
ความเสียหายที่เกิดขึ้นถ้าเกิดมันจะไปเกิดเอาปีหน้า
แล้วท่านฝนตกมาอีกอ่างจะแตก
แต่ตอนนี้คือยังยืนยันว่ากรีนเวฟยังอยู่
คนสี่หมู่บ้านจะตายหมดเลย
ถึงเมื่อไหร่ยังไงบ้าง
ว่ายังอยู่ค่ะยังอยู่ค่ะยืนยันไม่ได้ค่ะเพราะว่าพี่ก็ยังไม่ได้คือเอาก็จริงๆทุกสิ่งทุกอย่างที่เราพูดกันอยู่ตอนนี้
นี่ค่ะ รัฐมนตรีกระทรวงศึกษาธิการปัจจุบัน ก็เป็นคนไปฉีด EM ตัวนี้
ยังไม่ได้มีอะไรเป็นแบบลายลักษณ์อักษรนึกออกไหมคะมันเหมือนทุกคนก็
EM น้ำนะคะ เสร็จแล้ว3 ชั่วโมงเอง
ได้ข่าวจากการสัมภาษณ์ไปสัมภาษณ์มาหรือว่า Twitter หรือว่าโซเชียลมีเดียต่างๆแต่ว่า
น้ำดีขึ้นแล้ว นะคะ น้ำดีขึ้นใสขึ้น ปลาเล็กๆก็ค่อยๆมา
ขั้นตอนที่ถูกต้องตามกฎกติกามารยาทของการทำสัญญาร่วมกันมันยังไม่เกิดอะไรเลย
เราวัดค่าออกซิเจน ขึ้นมาแล้ว 1.52 3 ชั่วโมงนะคะ
นั่นมันก็เลยยากที่เราจะพูดว่าเราจะยังไงต่อไป
1.52 นี่ปลาแล้วก็
แต่ยังไงคือต้องอยู่ถึงสิ้นปี
2.94ขึ้นมาเรื่อยๆอ่างเก็บน้ำนี้นะคะ
อ๋อค่ะค่ะใช่ค่ะคือ
กรมชลเขาบอกว่ามันมีตะกอยู่ 4 เมตรเนี่ย
ต้องอยู่ กินสิ้นปีค่ะ ถูกค่ะ
ถ้าหากจะอยู่อีกตอนทั้งหมดเนี่ยต้องใช้เวลา 10 ปีใช้เงิน
จะมีการ ถามพี่ฉอดนิดนึงโทษทีนะคะสมมติถ้าเกิดมันมีเหตุการณ์อะไรถ้าเกิดกรีนเวฟมันจะต้องหยุดจริงๆพี่ฉอดได้มองวางอนาคตไว้ยังไงบ้างไหมคะ
100 ล้าน แต่เราสามารถแก้ไขได้โดยใช้จุลินทรีย์ ใส่ไป 500,000 ลิตร นะคะ
ก็อย่างที่เรียนค่ะว่าในแรกแง่ของการคุยกันเนี่ยมันก็คุยกันไปเรื่อยๆ
ในเวลา 5 สัปดาห์ แก้ไขปัญหาได้หมดเลยลดการใช้
แต่ว่ามันยังตัดสินใจอะไรไม่ได้หรือว่าฟันธงอะไรไม่ได้เพราะว่ามันยังไม่ได้มีอะไร
ประเทศชาติด้วย อันนี้ดูนะคะนี่คือการต่อท่อนั้นลงไปเพราะว่าในน้ำเน่าอยู่มันจะมีแก๊สไข่เน่า
เกิดขึ้นจนถึงขั้นที่ว่าเราจะสามารถทำอะไรต่อไปได้
นี่ค่ะ
แต่ยังไงยังยืนยันคือยังไงก็ต้องให้กรีนเวฟอยู่หน้าบนหน้าปัดวิทยุแน่นอนไหม
แล้วก็ประดาน้ำก็เอา EM บอลที่พวกน้องๆทั้งหลายเนี่ย
อ๋อ
คะ
ปั้นอยู่นะคะไปทิ้งลงไปข้างใต้
พี่คิดว่าโดย Green Wave เองเนี่ยไม่ว่าจะเป็นความแข็งแรงในเรื่องของธุรกิจ
ใส่ตะข่ายนี้เพราะเราต้องการเปิดประตูน้ำเปิดไม่ได้ดินมันสกปรกมากใส่ตะข่ายแล้วไปทิ้งข้างหน้าประตู
branding หรือสิ่งที่เราได้สร้างสมมาในการทำสิ่งดีงามให้กับสังคมอะค่ะพี่เชื่อว่าวันนี้ถามใครก็คงไม่มีใครอยากให้ Green Wave หายไปถูกไหมคะไม่ว่าจะเป็นคนฟังหรือคนทำงานคือหลังจากที่เกิดเรื่องนี้แล้วเนี่ยพี่ฉอด
3 วันเห็นไหมคะ น้ำดีขึ้นพอ 7วันน้ำดี ครบ5 สัปดาห์ค่าออกซิเจน
เพิ่งรู้ว่ามีคนรัก Green Wave มากขนาดนี้นะคะ
7.11 ก่อนที่เราจะกลับมานะคะ
เพราะว่า
ช่วยกันแล้ว
นอกเหนือไปจากคนฟังที่เขารักเราที่เขาพยายามจะส่งเสียงออกมาแล้วเนี่ย
ค่าออกซิเจนขึ้นเป็น 7.63 มาตรฐานค่า DO อยู่ในน้ำเนี่ย
ก็รับโทรศัพท์กันไม่หวาดไม่ไหว ไม่ว่าจะเป็นแบบ
อันนี้เนี่ยแปลว่าน้ำมันดีมากออกซิเจนเยอะมากขึ้นมา 7.63 อันนี้คือข้อเท็จจริงที่อยากจะให้
คนทำงานในส่วนต่างๆ คนที่เคยร่วมมือกับเราหน่วยงานองค์กรการกุศลต่างๆที่เราเคยทำงานร่วมด้วย
ประชาชนทั้งหลายได้เห็นว่า
ทุกคนก็เป็นห่วง Green Wave กัน
ในภาวะที่วิกฤตอันนี้เนี่ยสภาพ
คนทำงานที่เคยทำ Green Wave มาเก่าแก่ทุกคนคือเหมือนทุกคนมารวมตัวกัน
น้ำที่สกปรกอันนี้นั้นเนี่ย
แล้วก็
จากการศึกษาของเราและประสบการณ์ของท่านพลเอกพิเชษฐ์พิสัยจร
ทุกคนมาให้กำลังใจกัน ซึ่งก็ เห็นไหมคะในวิกฤตทุกอย่างมันจะมีข้อดี
ท่านทำมาเยอะมากในประเทศนี้ แล้วก็จากที่สมัยที่ท่านทำอยู่นะคะ
อยู่เสมองั้นก็มีโอกาสได้รับกำลังใจอีกครั้งหนึ่งก็ต้องขอบคุณ
ก็จุลินทรีย์นั้นเนี่ยที่ดี
ทุกคนทุกส่วนไว้ด้วยอะค่ะ
สามารถทำให้น้ำใส
เห็นบอกว่าหลังจากนี้ถ้าเกิด ทางกสทชยึดเนี่ยอากูจะดำเนินการฟ้องร้อง
คงไม่มีนะคะ เราคงแค่นี้ก่อนนะคะ
พี่ว่าขั้นตอนนั้นคงเป็นอีกขั้นตอนหนึ่งนะคะมันคงไม่ใช่เรื่อง
ก็อยากให้ผู้ที่มีจิตอาสามีความตั้งใจ จุลินทรีย์มันมีหลายส่วนหลายชนิด
ที่จะมา ตัดสินกันได้ง่าย
แต่การที่จุลินทรีย์ที่เราใช้นี้
ๆคือพี่เองก็ตัดสินใจด้วยตัวเองไม่ได้คงต้องมีการประชุมกันคุยกันอีกเยอะ
จากการคิดค้นของ ท่านศาสตราจารย์ปิโรคีค่ะนะคะท่านคิดค้นจากญี่ปุ่นสูตรเราใช้สูตรท่านแต่ใช้
พี่ฉอดขาถามอีกนิดหนึ่งได้ข่าวว่าแบบว่าร่วมก๊วนกับชาวดีเจตั้งม็อบสีเขียวแบบทวิตกันทางโลกออนไลน์ล่ะคะยังไงบ้าง
จุลินทรีย์ท้องถิ่น ราคาถูกมากค่ะแล้วก็
คือ
อันนี้ก็ทำให้เกิดประโยชน์นะคะก็หวังว่า
จริงๆต้องบอกกันว่า We Love Green Wave เนี่ยค่ะ ตอนแรกพี่เองก็เข้าใจผิด
ทุกท่านที่มีจิตอาสาที่จะช่วยชาติ
คือพี่คิดว่าเป็นพวกเราทำ
ช่วยประชาชนนะคะ
อ่าฮะ
แต่ความจริงแล้วเนี่ยก็ไปคุยหาดีเจอะไรทุกคนไม่มีใครทำทีมงานแล้วไม่มีใครทำ
ทำน้ำให้ใส ก็เพื่อแผ่นดินของเราทุกคน ด้วยจิต กุศลอันนี้ขอให้ทุกคนสุขภาพดีมีความสุขนะคะ
We Love Green Wave เกิดจากคนฟัง เขาเป็นคนเริ่มต้นกัน แล้วมันก็เลยใช้เป็นแท็กของ
สวัสดีค่ะ
We Love Green Wave เนี่ยส่งต่อๆกันไปเรื่อยๆ ซึ่งตอนนี้ยังหาตัวคนเริ่มต้นไม่เจอค่ะ
ก็ยังหาต่อไปใช่ไหม
ขอบพระคุณมากนะครับท่านพลเอกพิเชษฐ์พิสัยจรนะครับประธานโครงการอบรมบำบัดน้ำ
ก็ถ้าใครเป็นคนทำก็ขอบคุณแล้วกันขอบคุณแล้วกันค่ะ
แล้วกับที่บอกว่าอากูจะมาเดินเรื่องช่วยฟ้องช่วยฟ้องอะไรพวกนี้ล่ะ
เสียด้วย EM นะครับ แล้วก็อาจารย์วรนุชกิจธรรมถาพรนะครับประธานที่ปรึกษาแก้ปัญหาน้ำเน่าเสียจากอุทกภัยของ
อันนั้นคงเป็นเรื่องของการแสดงความคิดเห็นมากกว่าค่ะแต่ว่าการตัดสินใจว่าจะฟ้องไม่ฟ้องอะไรยังไงเนี่ยเดี๋ยวคงต้องมีขั้นตอนอีก
สปภและกองทัพบกนั่นเองนะฮะ ตอนนี้เรามา
คือพี่อยากให้ทุกอย่างมันเป็นไปตามขั้นตอนมากกว่าค่ะ
หน่วย หลาย ๆที่นะฮะที่ส่งลูก
แล้วที่บอกว่าประชุมเครียดมา 2 วันล่ะคะ
ต้องเกริ่น อย่างนี้ก่อนครับเอกกี้ครับ
ใครคะ
ประชุมเครียดมา 2วันแล้วประชุมเครียดกันไหม
ตอนแรกเนี่ยอย่างที่พี่ฉอดได้กล่าวไว้ว่าเราตั้งใจว่าวันนี้เนี่ยภายในงานของเรา
ทำเรื่องเอียมบอลอยู่
อ๋อ
2 วันนะครับ เราตั้งใจว่าอยากจะให้ได้2